เริ่มต้นเลยนะครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมฉัตร สุภัทรวณิช สส นครราชสีมา เขตหนึ่ง นายโมพรรคประชาชน ในนามประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชนครับ ผมมีประเด็นข่าวที่จะมาแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ครับ ทางคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองของเรา ได้มีหนึ่งในวาระที่เราพิจารณาศึกษาแล้วเป็นประเด็นความคืบหน้าที่น่าสนใจแล้วก็เชื่อว่าสังคมให้การติดตามครับ เมื่อวานนี้เรามีประเด็นพิจารณาศึกษาความคืบหน้าติดตามนะครับ การนำโครงการ e-Donation การบริจาคผ่านช่องทาง e-Donation และก็ติดตามการวางมาตรฐาน การที่จะกำหนดมาตรฐานการทำบัญชีของวัดครับ เมื่อวานนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะครับ จากหน่วยงานต่างๆ องค์กรที่ได้มาร่วมประชุมกัน ได้แก่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ตัวแทนจากมหามกุฏราชวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ แล้วก็ สมาคม ผู้สอบบัญชีนะครับ ในพระบรมราชูปถัมภ์ตลอดจน ธนาคารพาณิชย์ได้แก่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกร ธนาคารออมสิน ธนาคารธกสนะครับ ทั้งหมดเมื่อวานนี้เราได้พูดคุยแล้วก็ติดตามสถานการณ์พบว่าก่อนหน้านี้ครับช่องทางการบริจาค e-Donation นั้นเป็นที่พูดถึงในสังคมในวงกว้าง เพื่อที่จะจัดระเบียบขาเข้าการรับเงินบริจาคนะครับ แล้วก็สืบเนื่องจากเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระสังฆราชได้มีบัญชานะครับ เป็นมติผ่านมหาเถรสมาคม ด้วยความห่วงใย อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ดำเนินการให้วัดต่างๆ รับบริจาคผ่านช่องทาง e-Donation แล้วก็ให้มีการจัดทำมาตรฐานบัญชี เพื่อให้วัดต่างๆนั้น สามารถมีบัญชีที่เปิดเผยโปร่งใสให้ศาสนิกชนได้ติดตามการใช้จ่ายเงินต่างๆครับ สถานการณ์ณตอนนั้นได้รับการตอบรับอย่างดีจากกรมสรรพากร ตามที่เราได้ติดตามข่าวเราก็จะทราบกันว่า หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปครับ สรรพากรได้ประกาศแล้วว่า การที่จะ ยื่นบริจาคนะครับแล้วก็นำมาเป็นการลดหย่อนภาษีนั้น แล้วก็เป็นกรณีการบริจาคให้วัดจะต้องบริจาคผ่านช่องทาง e-Donation เท่านั้นนะครับเมื่อวานนี้ตัวเลขจาก สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ วัด ในเมืองไทยปัจจุบันนี้ สี่หมื่นสี่พัน สี่ร้อยยี่สิบแปด วัดด้วยกันแล้วก็ได้สมัครทางธนาคารพาณิชย์ประสานกับกรมสรรพากรเข้าสู่ระบบ e-Donation สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด วัด แล้วก็จากตัวเลขนี้จะเห็นว่าเป็นตัวเลขสูงถึง แปดสิบห้า เกือบ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังพูดคุยนอกจากความคืบหน้าแล้วเราได้พูดคุยเกี่ยวเกี่ยวกับรายละเอียดอุปสรรคหน้างานที่อาจจะมีวัดขนาดเล็กที่อยู่ห่างไกลพื้นที่วัดที่อยู่ ริมจังหวัดที่ อยู่ข้างกับอีกจังหวัดหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยด้วยกฎระเบียบจะต้องเปิดธนาคารจังหวัดใดตรงนี้ก็มีการพูดคุยรายละเอียดนะครับเรื่อง e-Donation นะครับมีความคืบหน้าเป็นอย่างดี ธนาคารพาณิชย์แต่ละธนาคารที่มาก็ได้พูดคุย พูดถึงการส่งเสริมนะครับให้วัดวาต่างๆเนี่ยได้เข้าสู่ระบบ e-Donation อย่างเช่นธนาคารออมสินเนี่ยมีโครงการออมสินออมบุญแล้วก็เวลาที่ออกไปช่วยดำเนินการเปิด e-Donation เนี่ยยังสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นร่มสนามนะครับแล้วก็ทุกธนาคารพาณิชย์เนี่ยให้การสนับสนุนวัดหลังจากวัดได้ร่วมกับสรรพากรเปิดบัญชีกับธนาคารพาณิชย์แล้วเรื่อง คิว อาร์ Code ต่างๆธนาคารพาณิชย์ก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีครับ เราเชื่อว่าการบริจาคผ่านช่องทาง e-Donation ก็จะเป็นอีกก้าวสำคัญที่ช่วยให้มีความโปร่งใส เงินที่บริจาคนั้นข้ามขั้นตอนที่ใช้เงินสดนะครับก็จะทำให้การทำบัญชีการที่วัดสามารถรับเงินบริจาคนั้นนะ มีช่องทางที่ชัดเจนแล้วก็โปร่งใสขึ้นนะครับทีนี้มาถึงในส่วนของการทำบัญชีครับเมื่อวานนะครับทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้ รายงานสถานการณ์ล่าสุดครับได้มีการจัดทำบัญชีอยู่เป็นสองประเภทนะครับ มีการจัดทำบัญชีอย่างง่ายซึ่งจะต้องทำบัญชีสามแบบด้วยกันนะครับส่วนวัดที่พอจะสามารถใช้คอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าสามารถทำในระดับสูงขึ้นมาได้ก็จะใช้แบบที่เรียกว่ามีหกเล่มนะครับก็จะมีมาตรฐานสามเล่มแล้วก็มีการแยกประเภทค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้มีการพูดคุยในรายละเอียดครับแล้วก็ทางผู้แทนของ สมาคมผู้สอบบัญชีนะครับก็ได้ แสดง ความคิดเห็นรวมถึงได้บอกว่าปัจจุบันนั้นทางสมาคมเองก็มีอาสาสมัคร สามร้อยถึงสี่ร้อย คน ตรงนี้พร้อมที่จะทำงานร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในการที่จะกระจายอาสาสมัครเพื่อที่จะช่วยวัดต่างๆในการที่จะจัดทำบัญชีให้ถูกต้องนะครับ มาถึงตรงนี้ก็มีความห่วงใยครับที่เราได้พูดคุยเพิ่มเติมอย่างเช่นว่า เรามักจะห่วงใยวัดเล็กๆจริงๆครับในหลายๆวัดที่อาจจะขาดแคลนบุคคลนะครับแล้วก็แน่นอนครับพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปท่านเองก็ไม่ได้เรียนบัญชีมาอาจจะเกิดข้อติดขัดใดๆได้นะครับในส่วนของไวยาวัจกรก็ดีนะครับส่วนมากแล้วก็ไม่ได้เรียนบัญชีหรือจบบัญชีมา วัจกรให้เจ้าอาวาสจะต้องจัดทำบัญชีถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างง่าย นะครับการช่วยจากทางฝากฝั่งของศาสนิกชนก็มีความจำเป็นตรงนี้จะมีการพูดคุยกันในรายละเอียดเพื่อทำให้ สร้างมาตรฐานมีการสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้วัดต่างๆสามารถเข้าสู่ระบบนะครับในภาพรวมวันนี้ที่มาแถลงข่าวก็อยากจะให้ ศาสนิกชนทั้งหลายโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนได้รับทราบความคืบหน้าครับการบริจาคจากนี้ไปสามารถทำผ่าน e-donation ได้จากตัวเลขของสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบแปด วัดปัจจุบัน เข้าสู่ระบบ e-donation แล้ว สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับแล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มเติมขึ้นส่วนอีกทางด้านหนึ่งในการทำบัญชีครับทางวัดเองโดยการสนับสนุนของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องแม้แต่ธนาคารพาณิชย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาคมผู้ตรวจสอบบัญชีแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้เข้ามาร่วมกันช่วยเพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมายเป้าประสงค์ให้มีความชัดเจนโปร่งใส ในการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของวัดครับ ครับทางพี่น้องสื่อมวลชน มีข้อสอบถามใดไหมครับ ครับและท้ายที่สุดนี้นะครับในนามคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชน เราจะ ติดตามพิจารณาศึกษากรณีที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่เพียงแค่ประเด็นของ e-donation การทำบัญชีของวัดยังมีเรื่องต่างๆ ที่ตอนนี้เรา กำลังทำงานกันในชั้นอนุกรรมาธิการอีกหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นกฎหมายการชุมนุมสาธารณะนะครับอนุกรรมาธิการเกี่ยวกับการปฏิรูประบบค่าปรับนะครับกฎหมายแล้วก็อนุกรรมาธิการการถ่ายโอนภารกิจท้องถิ่นนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ที่ห้องประชุม บี หนึ่ง ห้า หากพี่น้องสื่อมวลชนสะดวกก็ขอเชิญชวนครับ วันนี้มีการเสวนากฎหมาย Anti SLAPP หรือการฟ้องปิดปาก มีนักวิชาการ <coughs> โทษครับ มีนักวิชาการชั้นนำหลายท่านมาร่วมกันเสวนา แล้วก็วันนี้จะมีหลายภาคส่วน ไม่ใช่เพียงแค่นักมนุษยชนในประเทศไทย ยังมีสส ที่ทำงานประเด็นในเชิง ประเด็นที่เกี่ยวกับการ Anti SLAPP ฟ้องปิดปากนะครับ มาร่วมกันเสวนา ก็จะมีสาระต่างๆให้ติดตามมากมายครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกแผนกทุกท่านครับ ที่มาด้วยได้มาร่วมทำในการแถลงข่าววันนี้ขอบคุณครับ